แม่ครัว
อืม
แม่ครัว แม่ครัวตำข้าวปุ้นพี่น้อง จวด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 ตอนตอนบ่ายๆอ่ะลงไปตำข้าวปุ้นสองกิโลสองกิโล
บีบเด้ บีบเองฮอนๆเช้ากินแล้วเนาะ
จะคือกระปุ่นบ่ฮานเนาะ
ถ้าพิษกระเพาะแท้ได้ล่ะ
จะคือกระปุ่นบ่ฮานอันนี้นะ
กินไม่ได้เลยตะกี้แม่ไล่แล้วอีกขาย
ตะกี้เมยเนาะเอ็ดป้าตัวอันดอกไว้นะข้ามาเม็ด
ป่าเต็ม
นั่นน่ะมันแซ่บ
หัก
เขาเอากระปุ่นได้เขาเอาอันอันนั้นได้
ข้าวเจ้า
ข้าวเจ้าอันอันนั้นน่ะเนาะ
อืมเมื่อเอตะกี้บีบคักแค่ได้
อืม
อันนี้ก็ได้แป้งนี่ก็ได้การอบน้ำเน่า
สิได้อีบ่ สิได้อีบ่ เอามาเทลงกะละมังบาดนี้ ใส่กระโตกหรือใส่กะละมังใส่กะละมังโลดมันจึงกว้าง
กะละมังกระโตกมันอันนั้นโห
ไปเรื่องงาน
ป้าเพิ่นบ่นั่งกะโอ้โหโอ้โห ว่าผู้ตำก็ตำผู้เหยียดแกงก็เหยียด <laughs> เอ้ยแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บจวดจวด
แล้วงาชอบ
ป้าบ่ได้กินหลายมื้อแล้วตำกระปุ่นเนาะ
เพื่อชมตัวไม่รู้อันนั้นนะพ่อ
ซิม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 
จ่อยกับบุรุมันนะจุกเอาเป็นเฮา นี่ก็อีกาสองตัว
ป้าผู้ชิมผู้จนหลับตาจักแซ่บบ่แซ่บ
มะนาว
มันห้า
มะนาว
บ่มีรสชาติเลยบ่
บ่ได้
มีแต่ว่ามันมันมีชมหั่นนะ
มะนาวน้อยเดียว มะนาวน้อยๆนี่
<laughs> ชิมจนรสปาก
โอ้ยเห็นมี
ไม่ชมมี
มีบีบอโบ่งเป็นอ่ะที่เอา
แพรว่าบอกว่าซีมจนหลับตา
โอ้ยจำพอเลยมะนาวกับมะนาวไม่ได้อัน มะนาวก็ไม่ได้อันบีบเลยเฉพาะเขามะนาวคือมีบีบ
โอ้ยเย็บแข็งเลยเนาะ
เพิ่นผู้นั่น ว่าเพิ่นผู้นั่งข้างๆก็นั่งรอกินอาบอาบ <laughs> จักคนสามสี่ เออ โอ้กูปัวจังได
ยายตั้นเสือก็ได้
อยู่ใช้ยาตันเสือก
อ่าเสือตีมันเป็นแผงเนาะ
งอหน่อยบ่
เออ
คูลงโลดมันพกมันแกะอ้อละคูลงเสือเลย
ตัวโตโคเหรอบ่
เสือบาทมัน
ตัวโคตัวโคย
โอ้ยงูห้องลงเล็ดเอาแล้วมันยังยัง
บักอายเบะมาแต่โหยผู้
มันลุกไม่ได้ท้องเบ่งลึงอยู่มันห้อง
ยังบ่นางยามปียามตันเสือ บ่มีแล้วบ่
บ้านนี้นะยามปีแล้ววันโจดแล้วทับใช้น้ำละโฮมโลด
มันจอดห่ม
เฮ้บะงูกูฮะ
ห่มจังใดมันเลียอยู่
บ่เอา
งัวน่ะ
เอาผ้าพันนะตีมันหู
ผ้า
มันบ่ให้จับ
โอ้ยเจ้างูแห่นะเนี่ยนะ
นอนจิ้มอยู่ปะต่อ
งัวมันบ่ได้อันนั้นได้
งูกูเบลอมันความหูมันแล้ว
บัดหาทาแล้วมันบัดเลียกินงัวน่ะบัดบัดกินเลียบาดแผลและเลือดนั่นแหละ
ว่าจะกินเฮาใส่
เออ เฮาใส่ยามันบ่กินบัดเนี่ย มันก็บ่ได้เนาะ
ว่าเออลุงเถอะว่างัวไผน่ะป๊อแต่กูเบิ่งเพิ่งแน่ในกูเขียวน้อยๆนึงกะกูเบิ่ง
เป็นและแผลเป็นหลายแหละ
เบิ่งมันนี่ เบิ่งมันนี่บัดโอ้ยบักเขียวบักเต่าไปอยู่หั่นป๊าดหัวลอยป๊าบ่ช้างบ่
เอ้ย เข้าไปชิมเข้าชิมอย่าเว้า เขาชิม
จางจะใช่เหรอจางเหรอ
น้ำปลาเชียวรถมันไม่
อืม
จ้ามันบอก
เชียว
เออบ่จ้างใช่ปะได้
มันก็อะไรไปเลย
เอาไปใส่ใส่ละแซ่บแซ่บอันนี้
ก็ได้ตัวน้อยโพดเถอะ
เชื่อรถค่ะ
แซ่บแซ่บสีมันเหนื่อยเป็นบาปใจแล้ว
อืม
หักตายดิงัวหน่อยงามบ่งาม
มาจ่ายแล้ว อืมว่าไม่น้อยมันนะ
แม่มันลุกก็ได้มันอย่างก็ได้
ได้ไปไปใส่สิบ่ได้
แก่ไปแน่ได้เบิ่งใหญ่เบิ่งลง เอายังใส่เขาเอาผ้าผ้า
เอาหยังใส่บอกนี่ลุง
กูบอกกับยายแสนหันยายอำปีหันเทเขาชะโลดไม่ได้กินเอา
เออเดี๋ยวแมลงสิมาซื้อเอา